สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่ไอนะครับ วันนี้พี่จะมาสอน TGAT สอง การคิดอย่างมีเหตุผลครับ ซึ่งการคิดอย่างมีเหตุผลนั้น เราจะแยกออกมาด้วยกันสี่รูปแบบครับ คือการพับกล่อง การหาภาพต่าง การหมุนสามมิติ และการประกอบภาพสามมิติครับ ซึ่งวันนี้พี่จะมาสอนเกี่ยวกับการพับกล่อง ก็คือเราจะมีเทคนิคให้อยู่สองเทคนิคครับ คือเทคนิคการย้ายฝั่งและเทคนิคการย้ายกล่อง เอ๊ะ การผลักกล่องครับ การย้ายฝั่งนั้นเวลาเราทำนั้นเราสมมติเราไปรูปเป็นรูปแบบนี้นะครับ เราตัดอันนี้ออก และเราย้ายฝั่งอันนี้ไปตรงนี้แทนนะครับ ก็รูปที่ได้ก็จะกลายเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ ก็นี่มันจะกลายเป็นรูปแบบนี้แทน ซึ่งผลลัพธ์เมื่อเราประกอบกลับแล้วก็คือได้รูปเดียวกันนะครับ ครับส่วนการผลักกล่องนั้น อ่า การผลักกล่องนั้นก็คือสมมุติว่าเราสามารถดันอันนี้ได้เลย เราดันอันนี้ เนี่ย อันนี้คือมือเรา <laughs> เราดัน ดันปุ๊บ มันก็โดนแรงดันของเรา แล้วมันก็ล้ม พอมันล้มปุ๊บ นี่ครับ การผลักกล่องจากเลขหนึ่งแบบนี้กลายเป็นเลขหนึ่งแบบทะแยง เอ๊ะ แบบหงายไปได้เลยนะครับ ก็ครับ เรามาลองใช้เทคนิคกับโจทย์กันดีกว่าครับ และ และหนึ่งอย่างที่เราต้องรู้นะครับ ก็คือ อ่า สมมติว่าอันนี้เป็นเลขหนึ่ง อันนี้เป็นเลขสอง สองอันนี้จะอยู่ตรงข้ามกันเสมอ สมมติอันนี้เป็นเลขสาม และอันนี้เป็นเลขสี่ ก็จะอยู่ตรงข้ามกันเสมอ ก็คืออย่างนี้ สมมติอันนี้เราเขียนเลขสามใช่ไหม อันนี้หนึ่ง อันนี้สอง และฝั่งตรงข้ามเราก็คือเลขสี่ โอเค อ่ะ แล้วก็มาดู หาดูข้อง่ายๆ ซึ่งข้อสามน่าสนใจ เพราะว่าเรามีรูป อ่า เรามีสัญลักษณ์อยู่ทั้งสามด้านเลยถูกไหมครับ และทีนี้เราก็มาดูกันว่าสามด้านเนี่ยมันมีอะไรที่ติดกันบ้าง อ่า เราก็จะเห็นว่าลูกศรเนี่ยมันชี้ไปทางนู้น ก็คือ อ่า ชี้ไปทาง อ่า ตะวันตกเฉียงเหนือ ถูกต้องไหมครับ แล้วทีนี้อันนี้เราอยู่ที่อะไร ตะวันออกเฉียงเหนือ ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะพลิกให้มันเป็นแบบเนี้ย เราต้องหมุนมาฝั่งซ้าย ถูกไหมครับ ก็คือเราก็จะได้เป็นอีกรูปหนึ่งแทน ก็ อ่า วาดรูปคร่าวๆครับ ก็จะกลายเป็นลูกศรชี้มาทางนี้ ถูกไหมครับ แล้วทีนี้ อันนี้เราพลิกอยู่นะ เราไม่เกี่ยว อันนี้คือแค่พลิกรูปภาพเฉยๆ อ่า ยังไม่ได้ใช้สูตร ปึ๊บ อ่า โอเค เราพลิกออกมาแล้ว ก็เราก็จะตรวจสอบได้ง่ายขึ้นว่าเนี่ย ข้างบนของ อ่า ข้างบนของลูกศรเนี่ย มันเป็นหน้าเปล่าๆ แต่ว่าอันนี้มันเป็นสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นเราไม่ถูกครับ เรากาทิ้งไปก่อนนะครับ ก็ ต่อไปครับ ก็เอาเป็นข้อสองนะครับ เพราะว่าดูมีสัญลักษณ์เยอะดีครับ ข้อสอง เราก็เหมือนเดิมครับ เราวาดรูปคร่าวๆไว้ก่อน อ่า ก็จะกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ ปึ๊บ สี่เหลี่ยม ปึ๊บ อืม ก็พลิกขึ้นมา ชี้มาทางซ้ายล่าง ปึ๊บ เราขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็ออกทางซ้าย โอเค รูปคร่าวๆเราได้มาเป็นรูปแบบนี้แทน อ่ะ สังเกตอีกหนึ่งอย่าง ทีนี้เราจะรู้ว่า อืม อันเนี้ยมันถูกแล้ว อ่า สองช่องนี้ถูกแล้ว เราก็เหลือพิจารณาหนึ่งช่องก็คือช่องนี้ ซึ่งเราก็จะมาพูดถึงของการพลิกกล่องที่เมื่อกี้ เอ๊ะ การผลักกล่องที่เราเพิ่งพูดกันไป อ่ะ เราผลักกล่องมาทางนี้ ผลักกล่องมาปุ๊บ จากสามเหลี่ยมแบบนี้ก็กลายเป็นแบบนี้แทน ปุ๊บ และเราผลักอีกหนึ่งที่ มันก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แทน อ่ะ เราก็จะเห็นว่า อ้าว สองรูปนี้ไม่ตรงกัน อ่ะ สองหน้านี้ไม่ตรงกันก็คือผิดนะครับ ข้อนี้ไม่ถูก อือฮึ อ่ะ เรามาดูถึงหน้าแบบหน้าขาวๆสองหน้ากันดีกว่า อ่ะ หน้าขาวๆสองหน้าเราเห็นว่า อันนี้หน้าสองกับหน้าสี่ตอนเนี้ยมันติดกัน อ่า เอาทีนี้เราก็มาดูทีหนึ่งว่า สมมุติถ้าเราพลิกกล่องมาแบบนี้ก็ได้ครับ อ่ะ พลิกกล่องอันนี้มาตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นรูปแบบนี้แทน อ่ะ มองขาวขึ้นมาปุ๊บ มองมาข้างบน เอ้า มันฐานมันฐานของสามเหลี่ยมมันไม่ติด เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยผิดอีกทีหนึ่ง อ่า โอเคครับ เราก็เหลืออีก พิจารณาข้อ ข้อไหนเยอะกว่า ข้อห้าก่อนละกัน ข้อห้านะครับ อาจจะดูยากหน่อย อ่ะ แล้วก็ตัดอันนี้มาปุ๊บ กลายเป็นแบบนี้แทน อ่ะ มันกลายเป็นแบบนี้แล้ว แล้วเราต้องยังไงต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ สมมติเรามอง เรามองอันนี้ขึ้นมาข้างบนถูกไหม เรามองอันนี้ขึ้น เรามองจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนปุ๊บ ก็คือเรามองแบบนี้ขึ้นมาถูกต้องไหม สีดำอยู่ฝั่ง ขอโทษครับ เราดูผิดฝั่ง อ่ะสมมติเรามอง เรามองอันนี้ขึ้นมาข้างบนถูกไหมเรามองอันนี้ขึ้น เรามองจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนปุ๊บ ก็คือเรามองแบบนี้ขึ้นมาถูกต้องไหม สีดำอยู่ฝั่งขอโทษครับ เราดูผิดฝั่ง ที่จริงแล้วเราสามารถดูได้เลยนะครับ เมื่อกี้เราดูจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เนี่ย เราจะรู้ว่ามันอยู่สีดำเนี่ยมันอยู่ผิดฝั่งแล้ว แต่ว่าช้อยมันอยู่ฝั่งนี้ เอ้า มันก็ตอบได้เลยว่าข้อนี้ผิดนะครับ เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ <laughs> มีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวนะ รู้สึกภาพนี้มันแปลกๆ อ่า ข้อนี้ก็ผิดได้เลย เพราะว่ามันพูดยังไงดี มันไม่มีทางที่สีดำ อ่า สีดำนี้กับไอ้สามเหลี่ยมเนี้ย ฐานของสามเหลี่ยมมาติดกัน ไม่มีทางครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตัดทิ้งได้เลยครับ โอเค เพราะฉะนั้น ข้อนี้เราตอบข้อหนึ่งครับ เรามาเช็คคำตอบกันดีกว่า อ่ะ ทำไมถึงเป็นข้อหนึ่ง อ่า เราเอาด้านไหนเด่นๆก่อนดี อ่ะ สมมติว่าเราให้อันนี้เป็นด้านเด่นของเรา เราจะพิจารณานี้นะ อืม ทีนี้เราก็ อ่ะ มันใกล้กับอันนี้ใช่ไหม อ่ะ เราก็ต้องพลิกมาฝั่งนี้แล้วกัน อ่ะ ปึ๊บ จะได้ดูง่ายๆ มันจะกลายเป็นรูปนี้ถูกไหมครับ แล้วทีนี้ ทีนี้ทำไมถึงเป็นรูปแบบนี้หรอ อ๋อ เป็นระบายสีกัน อ่ะ เราก็ตัดออกมาแค่สาม สามตัวที่ทำได้ ก็คือ มันก็จะกลายเป็นรูปนี้แทนถูกไหมครับ ปึ๊บ อันนี้แรงเงา และอันนี้ อ่า แล้วความพิเศษของรูปนี้คือเราพลิกอีกทีหนึ่งครับ อ่ะ เราก็พลิกแบบนี้ขึ้นไป พลิกแบบขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นรูปนี้แทน ปึ๊บ นี่ อ่ะ โอเค ถูกต้องเลย นี่ไง เรามองอันนี้ขึ้นไป ประกอบเข้ากัน ปึ๊บ กลายเป็นภาพ เอ้ย กลายเป็นกล่อง ก็ถูกต้อง ตอบข้อหนึ่งครับ ก็ข้อนี้น้องๆก็ลองไปทำกันดูนะครับ ก็ใช้เทคนิคเหมือนเมื่อกี้เลย อาจจะยากนิดหน่อย แต่ก็น้องๆน่าจะทำได้ครับ อืม โอเคครับ อันนี้เราพูดถึงเรื่องของการพับกล่อง เอ้ย การย้ายฝั่งซะส่วนใหญ่ เรามาลองหาอันที่มันผลักกล่องกันบ้าง คิดว่าน่าจะเป็นหน้านี้หรือเปล่านะ น่าจะเป็นหน้านี้ โอเค ข้อนี้เราเห็นแล้ว เรามีแววแล้ว เราเห็นเลย อ่ะ เนี่ย อยู่ใกล้กันพอดีเลย อ่ะ สองอันเนี้ยอยู่ใกล้กัน ถูกไหม แล้วทีนี้เราต้องทำไงต่อ เราก็มาพิจารณาข้อสามก่อนเลย เห็นเลยแบบ เราก็จะรู้ว่า เนี่ย มันอยู่ติดกันอย่างนี้แล้ว แล้วข้างบนมันเป็นขาวไหม ใช่หรือเปล่านะ ซึ่ง ก็ไม่ใช่ โอเค เพราะฉะนั้นข้อสามตัดทิ้งได้เลย เดี๋ยวทำไม เพราะว่าข้างบนของอันนี้ก็คือสามเหลี่ยมที่เราพลิกมาปุ๊บ มันกลายเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ อ่า เพราะฉะนั้นข้อสามยังไม่ถูกนะครับ อ่ะ สูตรถ้าจะวาดวาดก็จะเป็นรูปนี้แทนนะ ครับผม ต่อไป เอาเป็นข้อไหนดี ข้อสี่แล้วกัน ข้อสี่เราเห็นแล้วว่า มันมีสองอย่างที่อยู่ใกล้กันก็คือ เอ่อ รูปนี้กับอันนี้อยู่ด้วยกัน โอเคนะ รูปนี้ก็คืออันนี้ ส่วนอันนี้ โอเค อ่ะ แล้วก็ต้องพิจารณาฝั่งซ้ายของเรา ซึ่งฝั่งซ้ายเรา เราต้องพลิกมาอยู่ข้างๆของสามเหลี่ยม อ่ะ แล้วก็พลิกอันนี้มาหนึ่งที กลายเป็นรูปนี้ แล้วก็พลิกหนึ่งที กลายเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ เอ้า เหมือนจะตอบได้เลย ตอบข้อสี่ครับ ก็ข้อนี้ก็ตอบไปที่ข้อสี่นะครับ โอเค เราไปกันต่อที่ข้อต่อไปเลยแล้วกันนะครับ ก็พี่จะเว้นไว้หนึ่งข้อให้น้องๆทำกันเอง ก็จะได้ฝึกกันไปพร้อมกัน เดี๋ยวข้อพวกนี้พี่จะเป็นเฉลยให้ก่อนนะครับ โอเค ข้อนี้เราก็จะดูยากขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันมีรูปที่คล้ายเคียงกัน แล้วก็มี อ่า ที่มันไม่ใช่แบบนี้ ที่ไม่ใช่แนวขนานกับเส้นตรง แล้วก็ เอ้ย ขนานกับ อืม ไม่ใช่ขนานกับพื้นโลก แล้วก็ไม่ใช่ตั้งฉากนะครับ มันมีแนวทะแยงโผล่ขึ้นมาแล้ว ซึ่งเราก็อาจจะมองยากขึ้นมาหน่อยนะครับ โอเค อ่ะ โอเค เรามาดูพิจารณาข้อสามเลย เพราะว่ามันมีสัญลักษณ์ที่เยอะที่สุด โอเคครับ ก็อันดับแรกเลย โอเค แล้วก็ดูจากพิจารณาจากรูปนี้แทนก่อนนะ อ่า แบบนี้ โอเคไหมครับ อืม มันก็จะกลายเป็น เราตัดออกมากัน เอ๊ะ เราพลิก คือตอนนี้เราต้องมาดูว่าฝั่งขวาของอันนี้เนี่ย มันคืออะไร โอเคไหมครับ เพราะว่าเรารู้แล้วว่า อันนี้ เว้ย อันนี้คือ อ่า เขาเรียกว่าอะไรดี ตรงหัวมุม โอเค อันนี้คือหัวมุม ก็คือหัวมุมตรงนี้ แล้วผลักขึ้นไป เอ๊ะ ชี้ขึ้นไปชั้นบน ก็คือตรงนี้ ซึ่งถูกต้องอยู่ เราก็ต้องเหลือทางขวา อ่า ทางขวาคืออะไร เราก็ต้องพลิก พลิกลูกศรมา นะครับ ก็ ลองพลิกกันเลย จากขวาบน ก็กลายเป็นซ้ายบน ปึ๊บ แล้วก็ผลักอีกทีนึง ก็จะกลายเป็นรูปเดิม อ่า แล้วทีนี้เราก็จะเห็นว่า อันนี้จะขนานกัน แต่ว่าโจทย์ เอ้ย แต่ว่าตัวเลือกนั้น ขนานไหมเนี่ย ก็ขนานกัน ก็ ก็ถูก เอ้า อืม จริงด้วย ก็ถูก เอ่อ เรา เรามาพิจารณาข้ออื่นว่าไม่ถูกกันยังไงดีกว่าครับ ก็ เอ่อ อ่ะ โอเค เรามาดูที่ข้อสี่ มันผิดยังไง มันผิดตรงที่ อ่ะ เรา ตอนนี้เราดูมาจากแบบนี้ถูกไหมครับ ปึ๊บ หันขึ้นมานี้ ก็คืออย่างนี้ อ่ะ ทีนี้ ฝั่งขวาของอันนี้มีอะไร ฝั่งขวาของอันนี้ เราก็ต้องผลักอันนี้ลงมา ปึ๊บ ก็จะกลายเป็นแบบนี้ อืม ซึ่งมันผิดตรงที่หัวลูกศรมันชี้มาตรงฐานมันผิดนะครับ ขออภัยนะครับ พอช่วงพอดีช่วงนี้ป่วย ก็ อ่า โอเคครับ อันนี้ก็จะมีเรื่องของการผลักมาอีกแล้ว แต่ว่า อ่า ข้อสี่ ไอ้ข้อห้าอาจจะหลอกไม่ได้นิดนึง ก็เพราะว่าเราสามารถตัดมาปุ๊บ ปุ๊บ กลายเป็นอย่างนี้แทน อันนี้ก็กลายแบบนี้แทน แล้วเราก็กลับหัว ถูกต้องไหมครับ โอเค เดี๋ยวลบอะไรที่มันไม่จำเป็นออกก่อน อืม โอเค ตอนนี้ถ้ารูปที่เรากลับหัวแล้ว อ่ะ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย เราพลิกอันนี้มาก่อน ปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ ถูกต้องไหมครับ แล้วก็พลิกอีกทีนึง ปุ๊บ ก็จะกลายเป็นแบบนี้แทน และอันนี้เราใช้ เราใช้แบบรูปนี้นะครับ ปึ๊บ เพราะฉะนั้นรูปที่ออกมาแล้วก็ต้องพลิกออกมาหนึ่งที มันก็จะกลายเป็น โอ้ ขอโทษ แบบนี้ขีดสองขีดถูกต้องไหม อ่ะ ขีดสองขีด หันขึ้นมา อันนี้ก็กลับขึ้นมาก็กลายเป็นขวาบนปุ๊บ แล้วก็ช่องว่าง ซึ่งอันนี้ผิดเพราะว่า นี่จากรูปนี้เลย รูปนี้นั้นเราไม่ได้ชี้ไปที่ อ่า ไอ้สองขีดนั้นถูกต้องไหมครับ เราชี้ออก แต่ว่าอันนี้เราชี้เข้าหา ซึ่งมันผิด โอเค ก็ตัดทิ้งได้เลย ครับผม ไปครับ มาที่ข้อสอง ข้อสองผิดตรงไหน ข้อสองเราผิด อ่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่า อันนี้กับอันนี้ถูกแล้ว อ่ะ เหลือแค่ข้างบน แล้วก็ผลักกล่องมา กลายเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ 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 อืม อ๋อ มันเกือบถูกแล้ว แต่ว่ามันมีหัวลูกศรแค่หัวเดียว นะครับ มันเป็นแค่ ส่วนของเส้นตรง นะครับ ส่วนข้อ ข้อหนึ่ง ผิดตรงไหน ข้อหนึ่งนั้น มันผิดตั้งแต่เริ่มเลย เพราะว่า เพราะว่าอะไรนะ เราจะเห็นว่าฐานมันนะครับ เอ่อ พูดไงดี อ่ะ เราชี้ออกไปแบบนี้ปุ๊บ มันจะกลายเป็นมุมตั้งฉาก แต่ว่า อันเนี้ยเราชี้ออกไปเนี่ย มันกลายเป็นแบบเส้นตรงไปเลย ซึ่ง นั่นแหละครับ ก็เลยตัดทิ้งได้ ใช่ครับ อ่ะ ก็ ข้อเมื่อกี้อาจจะเฉลยง่ายไปหน่อยก็ มาต่อที่ข้อหกกันเลยต่อเลยครับ สำหรับข้อหกนะครับ ข้อหกนั้น ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์นิดนึง เพราะว่าเราจะมีนี่ครับ สามเหลี่ยมอยู่ตรงมุม และสี่เหลี่ยมอยู่ตรงอีกมุมหนึ่ง ซึ่งสามเหลี่ยม มันสามารถ อ่า เขาเรียกว่าบ่งบอกทิศทางได้ ซึ่งเราถ้าเรา ทำไปเรื่อยๆ เราอาจจะมึนก็ได้ครับ อืม แล้วมีหลาย หลายสามเหลี่ยมซะด้วย โอเค เราพิจารณาจากข้อไหนดี จากข้อหนึ่งก่อนแล้วกัน เราจะเห็นว่านี่กลายเป็นลูกศรตรง อ่ะ แล้วก็พลิกมาปุ๊บ ผลักตรงและผลักตรง อ้าว เราตัดทิ้งได้เลย หนึ่งข้อ ไม่ใช่ ข้อต่อไปครับ เอ้ย ไม่ใช่ ใช่ ขอตัวเลือกต่อไปครับ อืม เราก็จะเห็นว่าสามเหลี่ยมนี้เนี่ยมันชี้ขึ้นถูกต้องไหม แล้วข้างบนมันเนี่ยมันควรจะเป็นบล็อกนี้ที่กำลังพลิกมาพลิกมาพลิกมาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยข้างบนสามเหลี่ยมมันไม่ใช่ เราก็สามารถตัดทิ้งได้เลย โอเคครับ ต่อไป อันนี้ นะ เราก็ข้อสามเราก็สามารถตัดทิ้งได้เหมือนกัน เพราะว่าเราจะเห็นว่าสามเหลี่ยมเนี่ยมันอยู่ที่ปลายฐานสามเหลี่ยม แต่ว่าอันนี้อยู่ตรงมุมฉากนะครับ ก็ตัดทิ้งได้เลย มาเราเหลือแค่สองข้อแล้วนะครับ ก็อ๋ออุ้ยโอเคครับ เมื่อกี้อาจจะมีปัญหาติดข้องนิดนึงครับ ซึ่งพี่ไม่แน่ใจว่าข้อก่อนหน้านี้เราได้ทำแล้วเห็นตัวเลือกเกินหรือเปล่า หัวพี่บังหรือเปล่า เดี๋ยวตอนทำเดี๋ยวจะตัดต่อใหม่ให้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน โอเค ตอนนี้เราจะตัวเหลือตัวเลือกแค่สองช่อ <coughs> สองข้อนะครับ สองข้อนั้นก็คือข้อสี่และข้อห้า ซึ่ง อืม อ่า จำสูตรตอนแรกเราได้ไหมครับ เราพูดไปว่าด้านที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ อยู่ห่างกันหนึ่งบล็อกเนี่ย มันไม่ควรที่จะอยู่ติดกัน ซึ่งอันนี้มาอยู่ติดกันเรียบร้อย ซึ่งผิดไปตอบข้อห้านะครับ เราก็มาเช็คกันต่อกันหน่อยว่าเราทำถูกหรือเปล่า โอ้ย อีกแล้ว บัง โอเค อืม บังอีกแล้วอ่ะ โอเค จิ๋วจิ๋วเดียว โอเคครับ เราก็ชี้มาทางขวา โอเค ตอนนี้ ชี้มาทางขวา เรายังไงต่อครับ เราผลักอันนี้ลงมากลายเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ ปึ๊บ อันนี้ผลักมาทางขวา อ่ะ เราหมุนอีกทีนึง มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ สามเหลี่ยมคว่ำ และแบบนี้ อ่า ทุกคนโอเคไหม เราก็จะรู้ว่าลูกศรเนี่ยชี้มาหาสี่เหลี่ยม อ่ะ ลูกศรชี้มาหาสี่เหลี่ยมถูกต้อง แล้วไงต่อ สามเหลี่ยมชี้กลับมาหาปลายลูกศร อ่ะ ถูกต้อง โอเค เพอร์เฟกต์ครับ ก็ไปกันต่อที่ข้อต่อไปครับ อืม เรามีกี่ข้อเนี่ย เรามียี่สิบข้อ ว้าว เดี๋ยวพี่จะทำช่วยทำครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวน้องๆก็ไปทำข้อข้างล่างกันนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะตรวจสอบว่าอันไหนยากกว่า อันไหนง่ายกว่า ซึ่ง อืม ข้อนี้ข้างบนง่ายกว่า เพราะฉะนั้นพี่ก็จะสอนข้างบนนะครับ โอเค สิ่งแรกที่เรารู้เลยตอนนี้ก็คือ ลูกศรตรง ข้างบนมัน ไม่ใช่เลย ข้อหนึ่งตัดทิ้งได้เลยนะครับ อืม ข้อสาม อ่ะ ข้อสามมีสิทธิ์เป็นไปได้อยู่ เพราะว่ามันเป็นแค่นี้ อ่ะ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์เป็นไปได้ ข้อสี่ ลูกศรตรง ข้างบนว่าง ไม่ใช่ ตัดทิ้งได้เลย ลูกศรตรง อืม ยังไม่แน่ใจ อ่ะ เราตัดอันนี้มาเลยก่อน ปุ๊บ จะได้มีบล็อกอยู่ด้วยกัน ใกล้ๆกัน โอเค ปุ๊บ อ่ะ อ่ะ แบบนี้ด้วย อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ ข้างขวา ข้างขวาของบล็อก อ่า บล็อกลูกศรตรงเนี่ยมีหรือเปล่า ซึ่งมันเป็นช่องว่าง ช่องว่างอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำให้ไม่ ไม่มีช่องว่างกลายเป็นลูกศรแบบนี้แทน อ่ะ ลูกศรตรง อ้าว แต่ข้างๆเนี่ย ข้างๆมันชี้ออก มันไม่ได้ชี้เข้าหาเรา ไม่ได้ชี้เข้าหาตรงฐานเรา เพราะฉะนั้น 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 ข้อนี้ก็เลยผิด ผิดไปก่อน มา เราเหลือพิจารณาสองข้อแล้ว ก็ อันไหนน่าสนใจ อืม อันไหนดี ซึ่งอันที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ อันที่สามก่อนแล้วกัน เราก็จะเห็นว่าลูกศรชี้ไปข้างบนถูกต้องไหม อ่ะ มา อืม อ่ะ ชี้ไปข้างบนแบบนี้แทนแล้วกัน แล้วทีนี้ ทางขวาเราชี้ออก อ่ะ สมมติถ้าเรามองมา อ่ะ เราตัดมาสักประมาณแบบนี้ สมมติเราตัดช่วงนี้มานะ เราตัดช่วงนี้มา โอเคไหม อ่ะ มันก็จะกลายเป็นรูปแบบ โอ๊ย นี้แทน ปึ๊บ ลูกศรขึ้น ลูกศรขวา แล้วก็ลูกศรซ้าย อ่ะ โอเค อือฮึ ทีนี้ อ๋อ ภาพมันเป็นรูปแบบนั้นนี่หว่า แล้วก็พลิกอีกทีหนึ่งกลับมา กลายเป็นแบบนี้ พลิกมาทางนี้ ปึ๊บ ที่จริง ทำแบบนี้ง่ายกว่า ขอโทษ โอเค อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรแป๊บนึงนะ อันนี้วาดไม่สวย ขอวาดใหม่ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อ่ะ เพราะฉะนั้นเราตัดมาแบบนี้แล้ว เราสามารถทำอะไรได้ต่อ แล้วก็ผลัก แล้วก็ผลักออกมาอีกทีหนึ่ง ก็จะกลายเป็นรูปนี้แทน ปึ๊บ อ้าว ตรงยัง ตรงแล้วข้อสามถูกต้อง อ้าว ข้อสองผิดยังไงอะ ข้อสอง ผิดตรงไหน อืม ผิดตรงที่ ลูกศรเฉียง ลูกศรเฉียงนั้นอยู่ข้างบนตรงนี้ถูกต้องไหมครับ อ่ะ ลูกศรเฉียงอยู่ตรงนี้ อ่ะ สมมุติ อ่ะ เราพลิกลูกศรเฉียงมา มันจะกลายเป็นรูปนี้แทน ถูกต้องไหม หรือเปล่านะ อ่ะ ใช่ <laughs> กลายเป็นอย่างนี้แทน แล้วทีนี้ ลูกศรเฉียง เฉียงใหญ่ด้วย อ่ะ มันติดกับอะไร มันเฉียงออกใช่ไหม อ่ะ แป๊บนึงนะ อันนี้เฉียงมาแบบนี้ อันนี้เฉียงมาแบบนี้ อันนี้ลูกศรเล็ก อันนี้ลูกศรใหญ่เบิ้ม อ่ะ เราจะเห็นว่าลูกศรนี้เนี่ย มันฐานเข้าหากัน หมายถึงว่าปลายที่ มันไม่มีหัวลูกศรเนี่ย มันเข้าหากัน แต่ว่าอันนี้เนี่ย มันขนานกันเลย ก็เลยผิด ข้อสองก็เลยผิด ตอบข้อสาม นะครับ ก็ รู้สึกว่าหัวไม่ได้บังละ ขยายเลย โอเค เอาไปกันต่อที่ ข้อเก้ากันเลยดีกว่าครับ ก็อาจจะ เร็วบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวหลังๆก็อาจจะทำให้มันช้านิดนึง โอเค ข้อนี้ เมื่อกี้พี่เลือกข้างบนไปแล้ว อันนี้พี่เลือกข้างล่างแล้วกัน เพราะว่าข้อสอบพี่มันไม่ได้ จัดเอาความยากง่ายอยู่แล้ว โอเคครับ อืม โอเค อืม อ่ะ อันดับแรกเลยเราเห็นข้อสองแล้ว ข้อสองมันเป็นรูปไหนเอ่ย มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ถูกต้องไหม ซึ่ง สามเหลี่ยม ฐานมันเนี่ย มันมีอยู่ ฐานเดียวก็คือ รูป เออ มันเป็นฐานขาว อันนี้เป็นฐานที่แบบ มีอันนี้มีไม่ใช่ เพราะฉะนั้นตัดทิ้งได้เลย อืม อ่ะ ข้อสอง อืม เราก็จะเห็นว่าเนี่ย สามเหลี่ยมมันชี้ออกมาทางนี้ใช่ไหมครับ เรา เราชี้ออกมา มันเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมชนกันอย่างเงี้ย มัน อันนี้เป็นสี่เหลี่ยม ก็คือไอเนี้ยมันเป็นด้านเนี้ย มันเป็นไปไม่ได้ แล้วก็ตัดทิ้งได้เลย อืม เหลือสามข้อแล้ว อืม ง่ายๆง่ายๆ สามข้อ เราดูพิจารณาจากอันไหนดีนะ อืม โอเค ซึ่งพี่ว่าพี่ รู้เฉลยละ อาจจะเป็นข้อสี่หรือเปล่า เดาไว้ก่อน เพราะว่าเราจะเห็นว่าเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรดีอะ อ่า ขีดห่าง อ่ะขีดห่างสองกับขีดห่างหนึ่งมันอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วด้านซ้ายมันเนี่ยไอ้ขีดห่างสองเนี่ยมันมีอันนี้ ซึ่งมันก็เป็นไปได้ แต่ก็ยังอาจจะไม่ถูกหรือเปล่า อ่ะ มา เรามาพิจารณาจากข้อ ข้อสี่เลยก็ได้ มันน่าจะผิด ผิดยังไง ไม่รู้ แต่ก็เหมือนจะถูก <laughs> แต่ก็เหมือนจะผิด มันอาจจะถูก เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ มันผิดเพราะว่า อันนี้สลับที่กันถึงจะถูกต้องนะครับ อืม ใช่หรือเปล่านะ แป๊บนึง อืม แล้วพลิกมา อันนี้ก็อย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บ มันก็กลายเป็นแบบนี้ อ่ะ ซึ่งรูปนี้ผิดตรงไหน ผิดตรงที่มันต้องสลับกัน อ่า ถ้าคนไปเร็วแบบเมื่อกี้ก็เรียบร้อยนะครับ ข้อสี่ โอเค เรามาดูกันต่อ เอาเป็นเรา ต่อไปเราก็ต้องมา ต่อไปเราก็ต้องมาดูที่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง อ่ะ เราก็เห็นความผิดปกติตรงที่อันนี้นี่ มันไม่ใช่รูปบ้านนี้ ถูกต้องไหมครับ เอ้า นั่นก็ผิด ก็ตัดทิ้ง อ่า เหลือข้อสี่และข้อห้า อ๋อ ข้อสี่เราเฉลยแล้ว โอเค เพราะฉะนั้นตอบข้อห้าได้เลยนะครับ